กระปุกกาแฟก็จริงครับ แต่อัดแน่นไปด้วยคำว่าโก ธุรกิจของเฮียก็คือทำพระนะฮะ แล้วก็ใช้ทองคำเปลวแท้ๆนะฮะ นานไหมเฮีย นานเลยอะเฮียบอกนานมากนานมากน้ำหนักพร้อมกระปุกกันเลยชั่งไปทั้งหลอดแก้วนะฮะ แล้วเวลาเราหลอมเสร็จหลอดแก้วมันจะว่างเปล่า เราเอาหลอดแก้วมาชั่งอีกทีหนึ่ง อยู่541พร้อมทั้งหลอดแก้ว บอแลกเดี๋ยวเราจะช่วยไม่ให้มันปลิวนะฮะเพื่อให้มันเปียกหน่อยกันมันปลิว อันนี้คือถุงที่ผมเอาไปเทนะฮะอันนี้ก็มีทองนะ ใส่ไปยำถุงเลย อ่ะโอเค เดี๋ยวเติมไปเท่านี้ก่อน ใครที่มีทองคำเปลวแบบนี้เก็บมาผมบริการให้ได้นะฮะ ร้านอื่นไม่ว่าง ร้านนี้ว่างแล้วกัน เดี๋ยวผมจะบริการให้เต็มที่ทุกท่านเลยนะฮะ แล้วก็จะเก็บทุกเม็ดทุกหน่วยเลยตายไปแล้วนะ มันยุบไปจากตอนที่มันเต็มเบ้าเลยนะ ผมเริ่มเติมแล้วนะครับ สองรอบไปใช่ไหม เกินบาทแล้วนะเมื่อกี้อ่ะไปต่อรอบที่3ครับ อาจจะมีสัก4รอบสุด เหลืออีก1รอบนี่รอบสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวจะเอาให้เกลี้ยงเกลี้ยงนี่เลยนะ อึ๊บ เก็บน้ำ รอบสุดท้ายจะละเอียดหน่อย น้ำจะเยอะเลย ช้อนเกลี้ยง ขวดทีนี้ อ่ะโอเครอบนี้น้ำท่วม นี่นะเกลี้ยง เกลี้ยงเกลี้ยง หมดนะ เนี่ยเหลือแต่เหนียวเหนียว เฮีย2 บาทไหมอ่ะถือดู
น่าจะเกิน
แดมือ <laughs> แน่นนะฮะอดี70แสดงเมื่อกี้541 71 กรัมเนื้อทองคำเปลวนะ71 กรัมเนื้อทองคำเปลวเหลืออยู่เท่านี้ละเฮียแบบว่าลุ้น2 บาทนะ 51,450 นะฮะเปอร์เซ็นต์ที่ออกมา 96% 51450 คูณ 656 คูณ 96% ครับผมเท่ากับกรัมละ 3,240 บาทนะครับคูณด้วยน้ำหนักที่ 61.43 199,033 บาท ทุกขั้นตอนเนี้ยอยู่ในสายตาลูกค้าหมดครับไม่มีเก็บไว้สักเม็ดไม่มีเก็บไว้สักหน่วยดูกระป๋องยังเกลี้ยงๆ ใครที่มาให้ผมทำงานแบบนี้ผมก็จะเป็นแบบนี้แหละครับแล้วก็เช็คเปอร์เซ็นต์กันหลอมมาได้เท่าไหร่เช็คเปอร์เซ็นต์ตีราคาทองตามที่ประกาศณแต่ละวันกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามนั้นไปเลยจบแค่นี้